二
三
三
四五
五
六
六
七
七
八
八
九
九
十
十。
เออแล้วพูดชัดด้วยนะ
เอาใหม่
พูดชัดมากเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่พูด
二一
อ่ะอีเออ
二
เออ
一
三
三
四四
七
五
五
六
六
七
七
八
八
九
九
十
十。
เออ
One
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 One,
อากงบอกว่า
two, three, four,
ถูก
five, eight, nine, ten,
Seven
เดี๋ยวเดี๋ยว seven ก่อน
Seven
seven
eleven,
eight
Eight
eight,
nine
nine,
ten
ten.
หนึ่งหนึ่งไอติม
ทำไม
เอาใหม่หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดแล้วอะไรคะ
นะ
เจ็ดแล้วอะไรคะเจ็ดแล้วอะไรคะ
เจ็ด
เสร็จแล้ว โอเค
สี
เออ่
แปด
แปดโอ้แปดแล้ว อ่ะ
เก้า
สิบ
สิบ
คนเก่งตบมือค่ะ